ว่าไปสุดแล่นไปสุดนะครับเลี้ยวซ้าย
สวัสดีครับ
แล้วก็ขี่ตรงไปเลยบัด
อยู่กับช่อง
ง่าย
คู่หูสู้ต้านะครับ สวัสดีครับพี่ชิดครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วไม่คุยเยอะครับ ไม่คุยเยอะเจ็บคอ สวัสดีครับอนุครับ
ครับสวัสดี
เดี๋ยวไปดูทางโน้นดีกว่าเขามีอะไรกัน ไปต้า โอ้ต้นไม้นี่เมื่อกี้นี่มี
โอ้ไม่หักเฉยเลยอ๋อหักแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้ลุงพลโชว์ท่าสไปเดอร์แมนนะครับผม
สเต็ปเทพ
ครับผมสเต็ปเทพนะครับผม แล้วก็จะมีลุงจิมมี่แล้วก็แม่ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
โอ้ที่เดียวกันดิ
ใช่ครับโชว์สเต็ปเทพเหมือนกัน
ครับ
ไปทางไหน นี่ดูสเต็ปภาษา
การฟาดก้าวาบ จวบ
ปึ้งโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณย่านี่ว่านึกว่า
<laughs>
ภาษา
ย่า
คุณย่าพา
ไปเดี๋ยวจะพาลงไปตรงโน้นละครับคนเยอะๆนู่นละ อันนี้ร่องรอยของใครไม่รู้นะฮะ แต่ว่ามั่นใจแน่นอนว่าไม่ใช่ของพี่ชิดตรงนี้
บ่แม่นหรอครับ
เพราะว่าไม่ได้มัดใช่ไหม
นะครับไม่ใช่ของพี่ชิดต้องกำแค่นี้
อ๋อ <laughs> ชื่อหอมสิ
ตกกันแน่ซะเนาะตกกันแน่ซะเนาะ
<laughs> อย่าให้ตอกท้อ ไป นู่นแหละครับ อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้น แม่บรรยากาศ
ขากลับเราต้องเดินกลับทางเดิม
ดูอบอุ่นมากนะครับ ทุ่งนาแดนนี้ดูอบอุ่นเหลือเกิน นะ มี เดี๋ยวเรามาจอบดูให้กำลังใจนะครับทุกท่าน พ่อผู้ใหญ่นะครับ แอบ นะ
โอ้โห
ดูสเต็ปแต่ละคนนะ
สเต็ปเทพมาก
นะแม่ผู้ใหญ่ชำนาญมากต้องบอกว่าชำนาญมาก
ดันด้านนะคะให้ถึง 3,000 ไลค์นะ
ไหนลุงอยู่ไหนเนี่ย
โน่นลุงอยู่มุมนู้น
อันนี้ยุคแก่กันแท้ในลุงเลย
<laughs>
นะคะสินค้าลีอานะคะเหลืออยู่2โปรเท่านั้นนะคะจะถึงเป้า
นะ สาวปาน
นะคะ
สาวปานรอ
สาวปานครับ
กระเป๋าอยู่
ตอนนี้ลุ้นกระเป๋านะครับให้ได้กระเป๋าด้วยนะครับ นะตอนนี้กี่โปรแล้ว
4 โปรแล้วครับ
นะครับจบไป4 โปรแล้วนะครับ
สาวปานเหลื ออีก2 โปร
นะฮะเหลืออีกแค่2โปรนะครับ ตอนนี้กระเป๋าที่เหลืออยู่ในสต็อกเราน่าจะประมาณ7ใบ
ของพี่นัท1 โปรแล้วเหลือ5 โปร เหลือ5 เซต
ยังเหลืออยู่ 7ใบนะครับเหลืออยู่7ใบใครถึงก่อนคนนั้นได้ก่อนนะครับ
สาธุขอให้สาปานถึงนะคะ
นัทชาแนลนะครับ
ของพี่ดีเดย์เนี่ยสองเซตแล้วเหลือ
ดีๆครับ สายชาร์จอยู่ไหนดี
ฮะ
อีก4 เซตก็จะได้
ดีๆครับฝั่งนี้ครับ
ครับ
กระเป๋า
สายชาร์จคุณอยู่ไหน สายชาร์จครับ
อยู่ในถุง
ฮะ
ถุงไหน
ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนู้นลุงจิมอยู่นู่นนะครับส่องอยู่นู่น
โอ้มันไม่เอามานะเดี๋ยวไปเอามาให้
เอ็มเดอร์ไปไหนล่ะ
หลายช่องหลายช่อง
นั่นนะครับไม่เห็นจริงๆเหรอครับ คนที่สองอะ
โอ้จะแม่นบ้านขอน
อ๋อ
เอ็มเดอร์ครับหันมาหน่อยครับ
อยู่ห้องมั้งนะ
โอ
นะฮะใครรู้ตัวชื่อเอ็มเดอร์หันมาหน่อยนะครับ
้ ซุ่มเงียบเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับผู้โดยสาร
อุ้ย
โอ้ย
โปรดทราบ
มีเปิดไลน์มีเปิดไลน์เอ็มเดอร์เปิดไลน์
<laughs> เอ็มเดอร์
ครับ
เอ็มเดอร์ครับวันนี้รีอามาแจกค่าคอมมิชชั่นครับผม
โอ้มาแจกเต็มตะกร้าเลยนะ
จะเอาไหมค่าคอมอ่ะเอ็มเดอร์
ฮะ
ใช่
มี FC นะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์รีอาผ่านช่องเอ็มเดอร์สตูดิโอนะครับผม
ครับครับผม ฮะ
โอ้ยดู step การตี
เฮ็ดยังไง
step การตี
โทรศัพท์ของใคร
การตี
นี่ นะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ครับเอ็มเดอร์ครับ
ว่า ไม่ติดแล้วนะดิน
ต้องอยู่นะถ้าผมไปดูต้องอยู่นะฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวมา
เซ็นรับด้วยครับเซ็นรับเซ็นรับ
ได้กับเขาด้วยฮะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับผม
ครับ
มีฮะมี
เป็นเลย
นี่แหละครับเราก็ถือโอกาสลงมาที่ นะครับ เขาเรียกอะไรอันนี้เรียกอะไรตะกร้า
ได้ครับได้ครับ
ตะกร้าตะกร้า
ตะกร้าตะกร้านะครับ นะมามอบค่าคอมมิชชั่นนะครับให้เอ็มเดอร์นะฮะ
ค่าคอมมิชชั่นนะคะ
นี่นะครับของเอ็มเดอร์
นี่นะคะเอ็มเดอร์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะฮะ
ขอบคุณมาก
นี่
นะครับก็เปิดลุ้นเอานะครับเปิดลุ้นเอาจะไม่ขออนุญาตแจ้งจำนวนนะฮะ
ค่ะ นี่นะคะ ช่อง Emder Studio นะคะ
ดีใจด้วยนะครับ
แล้วก็
ก็เป็นจำนวนเงิน50,000 บาทนะครับ
FC
ไปหักลบเอา
ที่
หักลบเอา
สั่งซื้อนะคะ
หักลบเอานะครับ ผลิตภัณฑ์ลีอา
ผลิตภัณฑ์ลีอานะ
ครับ
ครับ
คะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้ได้รับโชคใหญ่กลับไปเนาะ นี่นะคะ ก็เอ็มเดอร์ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ เย่ <laughs> เย่
มานะครับยินดีกับ เอ็มเดอร์ด้วยนะครับผมยินดีด้วยนะ
ฮะ
ได้แล้วนะคะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม
ฮะ โอ้ยลกแล้วมัดนึงอ่ะ
ก็เดี๋ยว
เบิด
เบิดมือ
เดี๋ยวค่อยแกะก็ได้
เดี๋ยวค่อยแกะดีกว่าเนาะ
เพราะว่า
ครับผมเดี๋ยวจะเปื้อน
เดี๋ยวจะเปื้อน
เดี๋ยวจะเปื้อนเดี๋ยวจะเปื้อน
เรื่อง
นี่นะคะ ได้รับเรียบร้อยแล้วเนาะขอบคุณมากค่ะหิวน้ำไหมเอาน้ำ
ครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มาจับเอาเลยเนี่ยมือ
ฮะ
ครับครับไม่เป็นไร
ครับผมครับผม
ความมันแข็ง
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้
ครับผม
เอาอะไรน้ำ
ครับ
น้ำ
อ้าวพี่นัทเขาเอาเท้าตีทำไมพี่นัทตีกับนักแข้ง เออ
โอ้ยตีดูไหลข้อกล้าเพิ่นสิหัก
ต้องกระเด็นหมดเลย
นะก็
ไป
บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวไปบอกลุงที่โน้นนะ
จะเอาตอกให้จะเอาตอกให้
โอ้มีแต่สเต็ปเทพๆทั้งนั้นเลย
นะครับวันนี้ก็
เจ๊กะเขาไปเอาตอกให้ก่อนเด้อ
เดี๋ยวให้แอตตาปิดคลิปให้ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม ที่มาดูเนาะบรรยากาศการ
หัวใหญ่เบิดเตะ
หลกก้า
หลกก้า
<laughs> หลกก้า
ไม่รู้
โอเค
ถอนกล้านะครับถอนต้นกล้านะครับ เพื่อนำไป
ปักดำ
ปักดำหรือว่าดำนา อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นำทีมโดยลุงพลนะครับผมแล้วก็
ครับ นู่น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 
พี่ยูทูบเบอร์นะครับ หลายช่องเลยนะครับ
ครับ
ก็บรรยากาศสนุกสนานชื่นมื่น
บอจับไปแล้ว ล็อกหลังไว้พร้อม
เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับผมสนุกสนานมาก
โอเค
เป็นห่านเนาะ
ครับ
ห่าน
เตะท่านตัดใหม่มาแม่
ไปชั้นห้า
ไม่กระดานมันเลย
ไม่กระดานยุทธตะกร้า
นี่
นี่ได้ไหม
ใกล้
ได้แล้ว
จะมัดก้าแล้วครับ
เสียบนี่เลยมีสายเปล่ามีนะ มาเสียบมาเสียบมา เสียบเลย มันอยู่ใกล้ๆกัน
เดี๋ยวเสียบไว้ก่อน
ตัวอะไร
วัดระยะ
มัดกา
จะได้วัดระยะถูก
ไม่ถึงไม่ถึงพี่ไม่ถึง
พิชิต ที่นี่มีอำเภอคำตะกร้าใช่ไหม
มีครับ
ที่มาของคำตะกร้าก็คืออันนี้ใช่ไหม
ตะกร้ากับมาจากไหนล่ะ
อำเภอหนึ่งของ
สกลนคร
สกลนคร เนาะ หรือว่าคำตะกร้าอยู่ไหนอยู่สกลหรืออยู่อุดร
สกลครับ
อยู่สกลเหมือนกัน
ติดกับวานอน
ดูสเต็ปมัดก้า
นี่ยังบัดนี้ลกกามือเดียว เดี๋ยวเป็ดนะ เดี๋ยวเป็ด เป็นลกกามือเดียว
เอา มันจะขาดตัวลาก
เจ้า
สายชาร์จอยู่ อันนี้ให้จากทีใช่ชาร์จทีไม่มี
เน็ตยังกระเตาอ่ะเรากำลังขึ้นเลย
ทีไม่ดึงขาขึ้นเลย
ไม่เป็นไรนี่แค่นี้แหละที่นี่แหละ
อ๋อเนี่ยมาดูเทคนิคลุงพลโอ้ยังไม่เคยเห็นลุงพลมัดก้าเลย
หมุนเลยได้นะเพราะว่ายังไม่ได้เปิด
ไม่หมุนได้หรอ เพราะหมายถึงว่าหมุนตอก
หมุนตอก
โอเคนึกว่าหมุนก้า
มาดูลุง มัด
ลุงพลนะฮะ
มัดก้า
อ๋อต้องจับตรงปลาย
ก็ไวนะ มัดก้าก็ไว อ๋อตอนนี้2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณ
โอ้โห
กุหลาบพรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ๋อแอดนัทเขาใช้ฝ่าเท้าเตะก้าค่ะ ใช่เมื่อกี้มาไม่ทันพี่นัทเตะเลย
แกเตะกับนักแข่งเขาเมื่อกี้
อ้าวเตะกันหน้าแข้งเหรอ
นั่นนั่นนั่นนกกาคนขาดเนี่ย ลุงไปหาตัดไม้ไปเอามีดมาตัดไม้ไป
เดี๋ยวนี้
โอ้ย เฮ็ดท่าน้ำให้ลุงโดดไปแรงแล้ว เอาบ่ลุง
ไปกันที่นรกหัน
ฮะลุง
มาดูเทคนิคลุงมัดก้า
เอาป้าไป
ทำยังไงเนาะ
ก่อนอยากจะ
เมื่อวานนี้นะคะ
ไปเอามาให้มันครบ
ยาพามัด
นั่นน่ะไม่ยุค่าแถวนั้นจังหวัดไหนเขาสิไปตัดตั้งไก่ตัดตรงนั้นก็ใส่ตรงนั้น
จากรู้
พอเอ็มถ้ามัดเอ็มมัดต่ำ
สูง
เป็นไงบ้างครับ
ครับ ได้เรียนรู้วิธีการมัดก้า
ใช่ครับ
การหลกก้า
หลกก้า
นะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับว่าครั้งหน้าเราจะเข้ามาจ่ายค่าคอมมิชชั่นกันในช่วงไหน
ใช่ครับ
นะฮะก็จะเก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้อบอุ่นแบบนี้มาฝากกันนะครับผม
ทุกๆ 15 วัน
ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เรามีความตั้งใจนะคะก็ทำเป็นนะคะ